สี่สี่เก้า อันนี้จะมาพูดพูด
ตำบักถั่วพี่น้องตำบักถั่ว
ผู้มันเป็นผู้ที่มัน
ตำบักถั่วก่อนเด้อมื้อนี้
เลยมันนอนอยู่วันอยู่วัน
ตำบักถั่วสู่ตากับยายกินก่อนเด้อจ้าบักถั่วใหม่ๆพี่น้องบ้านเฮา บักถั่วใหม่ๆตำบักพริก บักพริกหน่วยน้อยๆมื้อนี้ไปเก็บบักพริกขี้หนูมาใส่เด้อจ้าบักถั่วใหม่อีหลีเห็นแล้วอดบ่ได้พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บพะโล้ก็เลยสิตำบักถั่วกินกับหมูปิ้งยามเช้าๆ ถ้ากินในเด้อผู้กินก่อนก็ได้ กำลังตำจ้ากำลังตำบักถั่ว บักถั่วใหม่ๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นขายบ่แพงเด้ บ้านนอกเฮาขายบ่แพง ใหม่ๆ บักถั่วใหมๆบักถั่วใหม่ๆ
มันก็โซฟามันบ่ถึงมาห่ลายเนาะ
ใส่น้ำตาลลงไป
เชื่อตีเห็นบ่ล่ะ
ใส่น้ำตาลลงไปผงนัวอยู่ใส่น้องไป
อืมอืม
จ้าผงนัว ใส่น้ำตาลลงไปใส่ปลาแดกลงไป
เชื่อตี
ใส่ปลาแดกขวดด้วยพี่น้อง มะเขือเทศหน่วยหนึ่งพอดี ใส่บักนาวเก็บมาจากสวนมือหัน ใหม่ๆน้ำบักนาว หอมขนาด และที่สำคัญขาดบ่ได้
อืมไป
หัวใจหลัก ผงนัวพี่น้อง
ไปซื้อตัวเดียว
บ่ใส่บ่แซ่บเด้อสิบอกให้
ที่เดียว
รับรองแซ่บ ถั่วใหม่ๆตำใหม่ๆรับรองแซ่บพี่น้อง
ไปซื้อเต็มบัวหรอก ปลาถุง
อืม อืมพี่น้องแน่เบิ่งบ่บ่แดงพ่อแม่น เผ็ด แต่ว่าด้วยความบักถั่วมันใหม่มันสด อืม แซ่บ เผ็ดเผ็ด หอมหอมปลาแดก แซ่บ
นัว
แซ่บนัวแซ่บนัว เผ็ดขนาด เรียบร้อยเลยจ้า นี่แหละตำบักถั่วแบบบ้านๆตำธรรมดาธรรมดารับรองจ้ำกับข้าวเหนียวใหม่โอ้ย เบิดสำนั่น ไปกินข้าว